ในสมัยของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช เริ่มมีอิทธิพลเหนืออาณาจักรล้านช้าง ในปี หนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ด อาณาจักรล้านช้างแตกออกเป็นเวียงจันทร์และหลวงพระบาง ต่อมาปี หนึ่งเจ็ดหนึ่งสาม ล้านช้างจำปาสักก็แยกตัวออกมา ทำให้ลาวในสมัยนั้นประกอบไปด้วย ล้านช้างหลวงพระบาง ล้านช้างเวียงจันทร์ และล้านช้างจำปาสัก มันก็เลยส่งผลทำให้ลาวอ่อนแอลง แล้วสยามก็เริ่มมีอำนาจเหนือดินแดนเหล่านี้ ในสมัยกรุงธนบุรีของพระเจ้าตากสิน ทรงทำสงครามปราบปรามเวียงจันทร์และหลวงพระบาง ล้านช้างเวียงจันทร์ก็เริ่มส่งบรรณาการให้แก่สยาม ต่อมาในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น รัชกาลที่หนึ่ง ส่งกองทัพไปควบคุมลาวเป็นระยะ ในสมัยรัชกาลที่สอง สยามแต่งตั้งเจ้าเมืองลาวที่จงรักภักดีต่อสยาม ส่วนในสมัยของรัชกาลที่สามถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ พอในปี หนึ่งแปดสองเจ็ด เกิดกบฏเจ้าอนุวงศ์ โดยเจ้าอนุวงศ์แห่งเวียงจันทร์นั้นพยายามกู้เอกราชจากสยาม สยามก็เลยตอบโต้ด้วยการตีเมืองเวียงจันทร์จนพินาศ และกวาดต้อนประชากรลาวจำนวนมาก มาตั้งถิ่นฐานในภาคอีสานของไทย ซึ่งช่วงนี้นี่แหละที่มีชาวลาวกระจัดกระจายกันอยู่ทั่วภาคอีสาน ภาคกลาง ภาคตะวันออกและภาคเหนือ แต่ก็จะมากสุดในภาคอีสาน จนทำให้เมืองเวียงจันทร์ในสมัยนั้นเป็นเมืองร้างอยู่ภายใต้การปกครองของสยามอย่างสมบูรณ์ และแล้วในปี หนึ่งแปดเก้าสาม เกิดการสูญเสียลาวให้ฝรั่งเศส ฝรั่งเศสกดดันไทยอย่างหนักผ่านวิกฤตการณ์ปากน้ำเจ้าพระยา เป็นจุดแตกหักของความตึงเครียด ในวิกฤตการณ์รศหนึ่งหนึ่งสอง รัฐบาลสยามในสมัยของรัชกาลที่ห้า ยอมสละกรรมสิทธิ์เหนือดินแดนฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงทั้งหมด นั่นก็คือพื้นที่ของประเทศลาวในปัจจุบัน ซึ่งก็ถือว่าอำนาจในสยามในพื้นแผ่นดินลาวก็ได้สิ้นสุดลง